สวัสดีครับ วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ตอนสอบ ในคลิปนี้ก็จะแนะนำวิธีทำโจทย์ข้อนี้ 4 วิธีนะ มาอ่านโจทย์กัน A B C D เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู A B ขนานกับ C D นะ A1 นะ A2 ถึง A8 นะแบ่งสัดส่วนด้านนี้เป็นระยะห่างเท่าๆกัน B1 นะถึง B8 นะเป็นจุดบนด้าน BC นะแบ่งสัดส่วนเท่าๆกันนะ เพราะฉะนั้นนะ A1 B1 A2 B2 จนกระทั่งถึง A8 B8 ก็ ขนานกับ AB แล้วก็ CD กำหนดให้พื้นที่ชิ้นนี้นะพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูรูปนี้นะ151ตารางหน่วยหรือว่าตารางเซนติเมตรก็ได้นะ กำหนดให้นะพื้นที่สี่เหลี่ยมชิ้นนี้55ตารางเซนติเมตร จงหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูรูปใหญ่นะก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู A B C D นะมีวิธีทำหลายวิธีในคลิปนี้ก็แนะนำ4วิธี โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะ งั้นถ้าเราสร้างโจทย์ที่สอดคล้องเงื่อนไข นะ ก็จะได้คำตอบเหมือนกันนะ D พิกัด 00 นะ C อยู่บนแกน x นะ ความสูงให้เป็น1เซนติเมตรเลย1เซนติเมตร1เซนติเมตรนะ จนกระทั่งชั้นนี้1เซนติเมตร ด้านนี้นะยังไม่ต้องรู้ค่าไม่เป็นไรนะ แต่พื้นที่ชิ้นนี้นะ151ตารางเซนติเมตร พื้นที่ชิ้นนี้55ตารางเซนติเมตรนะ เราต่อเส้น DA ขึ้นไปนะตามแกน y ต่อเส้น CB ขึ้นไปตัดที่จุด P นะแล้วก็สมมติความยาวด้านนี้คือ K เซนติเมตร พันพิกัดของ P ก็9บวก K นะมีทั้งหมด9ชั้นนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9บวก K อันนี้คือโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะ สร้างรูปอย่างนี้เลยนะ ถัดไปนะ ให้ด้านนี้เป็น k ด้านนี้เป็น1นะแต่นี้นะ สามเหลี่ยมนะ PAB กับสามเหลี่ยม PA1 B1 เป็นสามเหลี่ยมคล้าย PA หารด้วย PA1 นะก็เท่ากับ AB หารด้วย A1 B1 PA คือ K PA1 K บวก1นะ เพราะถ้าเราให้ AB เป็น K คูณ D นะเลือกสัดส่วนตัวนี้เราจะได้ไม่ต้องเขียนเป็นเลขเศษส่วนนะเลือกเป็นตัวแปร k คูณ d เพราะพอ AB คือ k คูณ d A1 B1 ก็ออกมามีค่าเป็น k บวก1คูณ d รู้ความยาว A1 B1 แล้วนะ ในเทอมของตัวแปร KD นะในทำนองเดียวกันนะโดยใช้เหตุผลเกี่ยวกับสามเหลี่ยมคล้ายความยาว A2 B2 ก็ k บวก 2D A3 B3 ก็ k บวก3คูณ d นะจนกระทั่งนะ A8 B8 k บวก8คูณ d แล้วก็ชั้นสุดท้าย k บวก9คูณ d นะโดยใช้เหตุผลสามเหลี่ยมคล้าย พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู A2 B2 B3 A3 1/2 คูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูง ได้สมการที่ 1 แล้วนะเพราะว่าพื้นที่ชิ้นนี้55ตารางเซนติเมตร พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูอันนี้นะ1/2 บวกผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูง พื้นที่151นะก็ได้สมการที่ 2 2 สมการแก้สมการหาค่า k กับ d นะพอได้ครบถ้วนแล้วก็ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู ABCD ก็1/2 คูณผลบวกด้านคู่ขนาน นะตัวนี้ KD ตัวนี้ K บวก 9D นี่คือผลบวกด้านคู่ขนาน คูณสูงนะสูง9เซนติเมตรเห็นไหม พื้นที่ออกมาเป็น783ตารางเซนติเมตร อันนี้คือวิธีที่1นะโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตร นะวิธีที่2นะก่อนไปถึงวิธีที่2มาทบทวนนะเลขาคณิต นักเรียนม.ต้นกันนิดหนึ่งนะ สามเหลี่ยมนั่นนะถ้าชั้นที่1นะ มี1รูปชั้นที่2นะสัดส่วนเท่ากันนะ1 2 3มีรวมกันก็เป็น4รูปพอมีชั้นที่3ก็บวกไปอีก5กลายเป็น3กำลัง2แล้วนะถ้ามี4ชั้นนะ ประกอบด้วยสามเหลี่ยมลูกเล็กๆทั้งหมด16รูปนะหลักคิดก็คือ นะพอมาชั้นนี้ก็บวกทบไปอีก 9นะก็เป็น 25 5กำลัง2เพราะฉะนั้นการนับจำนวนรูปสามเหลี่ยมนะ1 3 5 7 9อันนี้คือจำนวนนับการนับรูปสามเหลี่ยมในแต่ละชั้นนะถ้านับรวมก็ชั้นที่ 1 1กำลัง1นะถ้ามี2ชั้นก็2กำลัง2ถ้ามี3ชั้นมีรูปสามเหลี่ยมกี่รูป9รูป นะ ถ้ามี5ชั้น มีรูปสามเหลี่ยมเล็กๆทั้งหมดกี่รูป5กำลัง2รูป อันนี้ก็เป็นพื้นความรู้ของนักเรียนม.ต้น วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้แบบที่2ลากเส้น B ขนาน AD มาตัดที่ E นะ มันแต่ละชิ้นก็เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานให้พื้นที่เป็น x x x แต่ละชิ้นเนี่ยนะพื้นที่เป็น x ถัดไปนะถ้าให้พื้นที่สามเหลี่ยมชิ้นนี้เป็น y นะชั้นที่2ก็จะมีสักค่าเป็น 3y ชั้นที่3เป็น 5y ใช้สูตรหมอต้นเมื่อกี้นี้นะ7นะ9 11 13 15 17นะนี่คือ พื้นที่ แต่ละชั้นนะถ้าชั้นแรก y ตารางเซนติเมตรชั้นที่2ก็ 3y ตารางเซนติเมตรตัวนี้ก็ 5y ตารางเซนติเมตรนะ A 2 B 2 A 3 B 3 A 3นะ พื้นที่ชั้นนี้นะ A 2 B 2 B 3 A 3 x บวก 5y เท่ากับ 55นะชั้นนี้นะ x บวก 17y เท่ากับ 151 แก้สมการหาค่า x y x 15 y 8นะ พื้นที่สี่เหลี่ยม A B C D ก็นะ มี x ทั้งหมด 9 ตัวนะแล้วก็ y 3y บวกไปถึง 17y นะก็ออกมาเป็น 9กำลัง2นะใช้สูตรนักเรียนม.ต้นนั่นแหละ คำนวณแล้วก็783ตารางเซนติเมตรเหมือนกัน นะนี่คือวิธีที่2นะ วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้วิธีที่3ลากเส้น BD นะแนวนี้ก็เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมชิ้นเล็กตัวนี้นะให้พื้นที่เป็น A ตัวนี้ก็ 3A 5A 7A 9A จนกระทั่งถึง 17A นะใช้พื้นความรู้นักเรียนม.ต้นนะ ให้ตัวนี้เป็น B ตารางเซนติเมตรนี่ก็ 3B 5B 7 9 11 13 15 17 13a บวก 5b เป็น 55 โจทย์กำหนดให้ a บวก 17b เท่ากับ 151 โจทย์กำหนดให้ แก้สมการหาค่า ab นะ พอได้ ab แล้วก็หาพื้นที่สีเขียวโดยรวมเนี่ยมี 9 ชั้นก็นะ9กำลัง2คูณ a ตัวนี้ก็9กำลัง2คูณ b นะถ้าไม่ใช้สูตรบวกตรงไปตรงมาก็ได้1 3 5 7 9จนกระทั่งถึง17บวกกันแล้วเดี๋ยวก็เป็น81เหมือนกันแหละนะ มันจะบวกตรงไปตรงมาหรือใช้สูตรก็ได้ นะพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู A B C D ก็ออกมาเป็น783เหมือนกัน วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้วิธีที่4นะมีวิธีทำอาจจะเยอะกว่านี้นะในคลิปนี้แค่แนะนำ4วิธี ชั้นที่1ให้เป็น S1 นะพื้นที่ชั้นที่1เป็น S1 ให้เป็น A ตัวเล็ก นะเรียกว่าเตรียมความพร้อมสำหรับลำดับเลขคณิตก็เลยมองว่าพจน์แรกเป็น A แค่นั้นเองนะ S1 เป็น A ชั้นที่2สังเกตดีๆนะ A B B1 A1 นะสีม่วงเนี่ย กับสีฟ้าเนี่ยนะพื้นที่เท่ากันนะ ชั้นที่2เนี่ยก็เป็นสีฟ้าบวกด้วยสีเหลืองอันนี้ เราก็เลยให้พื้นที่สีเหลืองตัวนี้เป็น D ตัวเล็ก นะเพราะฉะนั้นพื้นที่ชั้นที่2 S2 ก็มีค่าเป็น S1 บวกสีเหลืองก็คือบวก D เพราะฉะนั้น S2 ก็คือ A บวก D นะ ชั้นที่3พื้นที่สีเขียวอันนี้นะกับสีฟ้าเนี่ยเดิมเป็นสีเหลืองตอนนี้ระบายเป็นสีฟ้าไปแล้ว นะพื้นที่สีฟ้าตัวนี้กับพื้นที่สีเขียวตัวนี้มีค่าเท่ากัน นะ แล้วก็บวกทบอีกสีเหลืองอีก1ชิ้นก็แปลว่า S3 เท่ากับ S2 บวก D เห็นไหม S3 เท่ากับ A บวก 2D ละนะก็พยายามจะโยงให้เป็นลำดับเลขคณิตแค่นั้นแหละนะ ใครจะติดสัญลักษณ์เป็น S1 S2 S3 ก็คำนวณได้เหมือนกันนะ แต่ในที่นี้ต้องการโยงให้ออกมาเป็นสูตรลำดับเลขคณิต A ชั้นที่ 2 A บวก D ชั้นที่ 3 A บวก 2D ในทำนองเดียวกันเนี่ยชั้นนี้ก็ A บวก 3D A บวก 4D นะหมายถึงทั้งชั้นนะ แล้วก็ชั้นสุดท้าย A บวก 8D โจทย์กำหนดให้ว่านะพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู A2 B2 B3 A3 พื้นที่ชั้นนี้ก็คือ S3 มีค่าเท่ากับ 55 ตารางเซนติเมตร A บวก 2D 55 ชั้นสุดท้ายโจทย์กำหนดให้เป็น 151 A บวก 8D 151 แก้สมการหาค่า AD เนี่ย ถัดไปนะพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู ABCD ก็ S1 S2 ถึง S9 บวกทบกัน แทนค่าก็ A บวก I ลบ 1D อันนี้พยายามจะเน้นว่าเป็นลำดับเลขคณิตแค่นั้นแหละนะ A 23 D 16 คำนวณแล้วก็เป็น 783 ตารางเซนติเมตรเหมือนกันนะ วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ สนใจสาระน่ารู้แบบนี้ก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ